มืดไปไหม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โรงแรมนี้แล้วนะครับผม อยู่ตรงหลังสวนเนาะวันนี้นะครับก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม สำหรับใครที่กำลังหา ที่พักนะครับหรือที่เที่ยวเนาะในช่วงวาเลนไทน์นะครับ ก็แนะนำที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสถาปัตยกรรมจะสวยขนาดไหนนะครับ ไประหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศในห้องกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะขึ้นไป ที่ห้องพักนะครับ ครับผมซึ่งตอนนี้ครับเราก็มาถึงห้องของเราแล้วนะครับ เป็นห้องไทป์ดุสิตเนาะดุสิต duplex suite นะครับ ก็จะได้การ์ดหน้าตาแบบนี้เลย นี่ฮะ การ์ดของเรา แต่เข้าห้องได้เลยนะฮะ ว้าว เข้ามานะครับก็เสียบการ์ดเนาะ ไปดูชั้นล่างกันก่อนนะครับว่ามีอะไร เข้ามาเราจะเจอกับทางเข้า อ๋อห้องน้ำก่อนเลยนะครับ อ่ะนี่ไปส่งห้องนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ จะเป็นในส่วนของอ่าบริเวณเคาน์เตอร์บาร์เนาะ มีแก้วให้นะครับมีเครื่องชงกาแฟนะครับผม แล้วก็มีกาแฟแคปซูลให้นะครับ ตู้เย็นมีอะไรให้บ้างเป็นตู้เย็นเปล่าๆนะครับ มีน้ำดื่มให้สองขวดเนาะ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างมือล้างของนะครับ อันนี้เป็นวิวจากห้องเรานะครับเราอยู่ที่ชั้นสิบเจ็ด โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องข้างบนกันนะครับว่า เป็นยังไงเนาะห้องบนมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ในส่วนของห้องบนนะฮะห้องบนก็เป็น ห้องนอนนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องนอนก่อนนะฮะ อ่าโอ้เตียงใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ นี้คือห้องอะไรหนอ อ๋อ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำจะอยู่ที่ชั้นบนนะครับผม ก็มีแยกเนาะในโซนที่เป็น ที่แช่เนาะ ก็ shower นะครับก็จะแยกกัน อ่ะโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูประตูนี้เห็นพนักงานบอกว่าเป็นประตูชั้นสิบแปดนะครับ สิบแปดแสดงว่าเราขึ้นได้สองชั้นเนาะ อ๋อโอเค นี่นะฮะ อ๋อโอเคด้วยความที่ห้องดุสิตนะครับมัน มีทั้งหมดสองชั้นนะครับเราสามารถขึ้นได้ทั้งสองชั้นเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นสิบเจ็ดหรือว่าชั้นสิบแปดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดู rooftop ของที่นี่กับร้านอาหารของที่นี่นะครับจะน่าสนใจมากขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปกินค็อกเทลของเรากันนะครับที่ชั้นยี่สิบสี่ นะฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องสูบซิการ์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า ห้องสูบซิการ์เป็นยังไงนะฮะไม่เคยเห็นเหมือนกัน จากห้องนั้นก็มีห้องในส่วนนี้อีกนะครับผม
ตอนนี้จะมีอาหารเป็น snack ด้านในนะคะเป็นเป็นอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มถึงหกโมงครึ่งค่ะ
โอ้ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มา ดื่มค็อกเทลกันนะครับผมเพราะว่า ห้องที่เราจองมานะครับที่ส่วนนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของเมนู นะฮะ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งค็อกเทลกันก่อนนะฮะ
ค็อกเทลจะมีเป็นสามตัวนะคะ
ครับผม
มี Muse
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็มี Gin and Sin แล้วก็ Spiced Passion ค่ะ Muse ก็จะใส่ตะไคร้อารมณ์คล้ายๆโมจิโตะค่ะ
อือฮึ อ๋อโอเคงั้นผมเอาเป็น Muse ครับ
ได้เลยค่ะ
นี้นะครับก็เป็น บริเวณเอ่อบาร์นะครับ ค่อนข้างที่จะมี เครื่องดื่มหลายตัวนะครับผมมีให้เลือกนะครับ ก็เมื่อกี้อย่างที่ ทางพี่เจ้าหน้าที่บอกเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของนะครับ ห้อง ดุสิตเนี่ยจะสามารถ ใช้บริการส่วนนี้ได้นะครับเครื่องดื่มทุกอย่างฟรีนะครับ รวมแพ็กเกจห้องอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณวิวรอบๆที่เราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เครื่องดื่ม Muse นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของน้ำแอปเปิลนะครับ นอกจากจะเป็นพวกค็อกเทลม็อกเทลแล้วนะครับ ก็ยังมีพวก น้ำผลไม้ด้วยนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เรากินมาสักพักนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมบอกเนาะ ถ้าเกิดว่าเราพักที่ห้องดุสิตนะครับ พวกอาหารพวกนี้เราก็จะรวมอยู่ในราคาห้องแล้วนะครับ และที่สำคัญอาหารของมินิค็อกเทลพวกนี้นะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ใช้บริการตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึงหกโมง เย็นเนาะ เป็นเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ และที่สำคัญนะครับก็จะให้ลูกค้าที่ in house ก่อนสำหรับคนที่พักที่นี่นะครับ ก็จะได้รับบริการของการกินก่อนนะครับ แต่หลังจากหกโมงครึ่งเป็นต้นไปแล้วเขาจะให้ลูกค้า walk in จากข้างนอกนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากเกิดความวุ่นวายเนาะก็แนะนำนะครับให้ขึ้นมาช่วงเวลาสี่โมงครึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานะครับสักประมาณหกโมงครึ่งเนาะ เรานะครับจะไปชิมอาหารส่วนของห้องอาหารข้างล่างครับเขาบอกว่าห้องอาหารที่นี่ก็รสชาติดีไม่แพ้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะลงนะครับ ไป ทานมื้อค่ำกันนะครับผมที่ห้องอาหารชั้นใต้ดินนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับ กับห้องอาหารชั้นใต้ดินนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับพวกอาหารออเดิร์ฟก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีอะไรบ้างที่เอามาเสิร์ฟนะฮะ และที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็น ตอนแรกคิดว่าเป็นซอสนะครับ มันก็เป็นซอสแหละนะฮะ แต่มันเป็นซอสระหว่างมันมีน้ำมันมะกอกและจิ๊กโฉ่วนะครับ ผสมอยู่ในนี้ มันจะมีความแบบแยกชั้นเนาะ กลิ้งๆฮะ อ่า อย่างนี้ฮะ ส่วนออเดิร์ฟตัวนี้นะครับ เออ มันก็คือ hash brown นี่แหละ hash brown ทอด ที่จิ้มกับซอสนะฮะ ตกแต่งมาได้สวยงามน่ารักดีนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับ พิซซ่าของเราก็มาแล้วนะครับ ด้วยเป็นพิซซ่าเห็ด black truffle นะครับผม ขาค่อนข้างใหญ่นะ เห็นไหม ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าถาดเล็กๆนะครับ แต่จริงๆอันนี้ไม่เล็กเลยนะครับผม โอเค ขออนุญาตหั่นก่อนนะฮะอ่า อ่ะ ชิ้นนี้นะฮะเดี๋ยว ให้ช่างภาพก่อนโอ้ อ่ะ อ่าเนี่ยฮะ ชีสเยิ้มๆ ให้ช่างภาพก่อนนะครับปึ๊บอ่ะโอเค ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะ อืม นี่นะครับก็ เป็นอีกเมนูนะครับที่เชฟเขา recommend มาเนาะ ชื่อเมนูอะไรนะ โอเคครับหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวตอนกลางคืนนะครับที่ rooftop อีกทีหนึ่งนะครับผม ไปดูด้วยว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับ จะนั่งดื่มปะ อ่ะอาจจะนั่งชิลนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในค่ำคืนกันเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของบน rooftop เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นตึกนะฮะ กำลังดูไอ้ตัวนี้อยู่เห็นมันเป็น recommend อันนี้มันต่างกันยังไงบ้างอะครับ
ตัวนี้ไม่มีนะคะตัวแรกหมด
เอาตัวแรกหมดเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็แทงกิเลหมด
อ๋อทางเกรหมดก็จะเหลือแค่ตัวนี้
ของยังไม่เข้า ใช่
กับตัวนี้เนาะ
ใช่
อ่าเป็นจินเป็นจินทั้งคู่
จินทั้งคู่ค่ะ
อืม
ดูก็ได้นะคะจินหน้าบาร์เยอะมากเลือกเลือกได้เลย
เอามีเหรอ อ๋อโอเค
นิดหนึ่งของความเผ็ดมันเป็น spicy หนึ่งตัวเนี้ยมันจะนิดหนึ่ง
อ่า ได้
เอาตัวนี้นะโอเคค่ะได้ค่ะ
ตัวนี้เลย โอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นในส่วนของบาร์นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอเครื่องดื่มของเราอยู่นะครับผม นี่นะครับก็เป็นในส่วนของ โฟ พิว นะครับของผม ตัวนี้สั่งเป็น on the rock นะครับ ตัวนี้ กินกับมะนาว ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Smile นะครับ เป็นเครื่องดื่มวอดก้านะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ถ้าชอบหวานๆนะครับ ก็แนะนำแก้วนี้เลยนะครับ อร่อยถูกใจแน่นอน โอเคยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตไปนั่งกินก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าอาหารเช้าตรงไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวเรานะครับกำลังจะไปทาน อาหารเช้ากันนะครับผม ชั้นที่สิบเก้านะครับ ตอนนี้ครับก็มาถึง ห้องอาหารแล้วนะครับ กับบรรยากาศเช้า ที่มืดมัวนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรานะครับจะให้ดูหน้าตาอาหารเนาะว่า หน้าตาอาหารที่นี่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มาเดินดู บรรยากาศรอบๆหน่อยนะฮะ อ่าแต่ว่า <laughs> พอดีตอนนี้นะครับ ฝนตกนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นอกจากนี้นะครับที่นี่ก็ยังมีห้องฟิตเนสไว้ให้บริการด้วยนะครับ โอเคครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของโรงแรม Muse นะครับ สำหรับใครนะครับผมที่กำลังหานะครับ ที่เที่ยวนะครับในวันวาเลนไทน์นะครับผมถ้าไม่ซีเรียสนะครับเรื่องอ่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศเป็นต่างจังหวัดนะครับ ก็แนะนำ สถานที่พักที่หนึ่งแล้วกันในกรุงเทพนะครับสำหรับโรงแรม Muse Bangkok หลังสวนนะครับ อยู่ไม่ไกลเดินทางง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีรถก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาลงได้นะครับผม ซึ่งนอกจากห้องดุสิตที่ผมพักแล้วเนี่ยยังมีห้องอีกหลาย ๆ แบบนะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเว็บโรงแรม Muse Bangkok Hotel ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับหมาป่าหลงฝูง อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ